เลยกูเกิดมาก็จบเลยอะ ตุ่ม
เออ น่าจะใช่ น่าจะเป็นตาที่พีคหรือเปล่า
ด้านไหนวะ
ด่านนี้แหละ
แบบนี้ป่ะ
<laughs> แกถามด้วยลูกซอง
ด่านนี้แหละ ตะกี้ก็เจอลูกโม่ไป
นะ
แม่งห้อ
<laughs>
ยโล่ไว้ข้างหลังก็ถือลูกโม่มาสอย <laughs> โอ้
ไอ้ที่โคตรส้นตีนนะลูกโม่
อย่างแรงเลย
มันให้2 เม็ดเท่านั้นแหละมันลบนอนเลย
กูไม่สามารถเล่นได้ดิกูต้องใช้ MP5 เพื่อการปลดล็อก นะอยู่ไหน อยู่ไหน
มาแล้ว
โอ้โห
ตาย
ซ้ายซ้าย
ไอ้เหี้ย
มามอบมามอบ
ซ้าย
แม่งทิ้งโล่ไว้ข้างหลังว่ะ พี่ทางนั้นเขาโดนยิงหลังเป็นไรถ้ามันสะพาย
มามอบ
เออ
โล่ไว้อะ
โอ้ลูกซองเหรอโอ้คุณพกคู่เหรอพี่ไอ้พกที่อยากได้อะ
ไม่ มันถืออันเดียวเลยเมื่อกี้ที่เจอกันอะ
เอาเหรอโอ้โอ้โอ้กูโดนไหนวะเนี่ย
ลูกโม่เม็ดเดียวอะ
โอเค อุ้ย
มันยิงกันแรงจังวะ
หงายไป
อ๋อ มัน thermal แม่งยิงผ่านควันมาเลย
โอ้ยพี่ ถ้าสะพายโล่ไว้ข้างหลังมันยิงโดนหลังปะ
ไม่โดน ไม่โดน
โดนโล่โดนโล่
มันจะโดนโล่ เราไม่ตาย
ใช่
ไอ้เหี้ยโคตรส้นตีนเลย
โอ้ย
ที่เราพกมายิงกูอีกแล้ว
พี่ยังยิงไม่พี่ยังไม่ยิงเหรอ
ไม่ตาย <laughs> แม่งยิงมันไม่ตายสักตัว แต่ว่าอักนี่ไม่ใช่ทางของเราแล้วแหละ
พี่ต้องเล่น MP5 เป็นเพื่อนผมแล้วแหละ
เอ้ยมันลงไอ้นี่มาแล้ว
โอ้ยเหี้ยใครคิวสเต็กไหนส้นตีน
พี่ต้อง MP5 เป็นเพื่อนผมแล้วแหละ
อืม
อุ้ยไอ้เหี้ยนี่ทีมมันนี่หว่า ครับกูเดินมองหน้ามันเฉย
โอ้ย
โอ้ย
ทำไมเราคิวได้น้อยกันจังวะ
เออ
มึงคนเดียวหรือเปล่าไอ้สัตว์
นั่นสิ
มึงดูข้างล่างกูสิไอ้สัตว์
ตกใจ
อยู่กูนี่ สัตว์เพื่อนกูตกใจหมด
ห่างกัน6 คิวไอ้เหี้ยมึงคิดดูดิ
พ่อ
เอ้าทำไมมึงไม่ตายวะโคตรตีน
เดินเจอแต่เพื่อน
เอ้า thermal เหรอ โอ้โหไอ้เหี้ย thermal ก็คือปาควันแล้ว thermal เลย
easy kill จัด โอ้ระเบิดมา เออกูตายสักที เฮ้ยได้นี่แล้วเฮ้ยกูแต่งก่อน อันสุดท้ายของกูวู้ฮู้
เอ้ยได้คอปเตอร์ว่ะ
เหี้ยเรียบร้อย
ได้คอปเตอร์ได้คอปเตอร์ คอปเตอร์คืออะไร
แต่งเรียบร้อย
เฮ้ยได้ขับคอปเตอร์ว่ะ
เฮ้ย
ยิงไงอ่ะ
อ้าว
ยิงไม่เห็นตายเลย
ที่เด็กใต้ร้านกูไอสัตว์
ยิงมันไม่เห็นตายเลย
มึงรักกูไอ้สัตว์
โตคืน
คอปเตอร์ล่วงคอปเตอร์ล่วง เดี๋ยวเยอะพี่
เฮ้ยพี่ขึ้นไป14 คิวยังไงวะน่ะ ไวจัดเลย
เอา ไอ้เคียนี่นอนติ่มไอ้สัตว์โคตรเอ๋ออะ
เดี๋ยวพี่เตอร์ให้แป๊บ
เหี้ยกูบอกแล้วอย่าให้ลูกเล่นไอ้สัตว์
<laughs> โอ้ยกับตาย
โหอย่าให้ลูกเล่น
พวกจะมาตุ๋ยหลัง
มึงมาติ่มนักเหรอฮะไอ้สัตว์ ติ่มนักเหรออยู่ไหนแล้วล่ะไอ้สัตว์โหตายไปแล้วไอ้ควายโง่จัด
โอ้เลเซอร์นี่ว่อนเลย อ้าว
อ้าว
นะเว้ย
ชนะเฉย
Objective complete. Very good.
Complete really good
ผมเป็น thermal มาเลย
แล้วกูโดนมาเลย
ไอ้เหี้ยเธอหม้อโคตรกวนส้นตีนอ่ะ
อ๋อนี่มันยิงผ่านควันมันยิงนี่ตาย
ใช่มันยิงผ่านควัน
<laughs> จำได้
มันยิงผ่าน ควันมันกวนส้นตีน
<laughs> ยังได้
คือแม่งปาควันล้อหลอกใช่ป่ะ
15 ตัวเอง เออ
แม่งก็สวน thermal ใส่ไอ้สัตว์